สวัสดีครับ วันนี้นาวาอยากมารีวิวอะไรเหรอ เมื่อกี้ที่หนูบอกแม่น่ะ หนูกำลังต่ออะไรอยู่นะ
บ้านของพี่ Lego
อ๋อ บ้านของพี่ Lego พี่ Lego คือใครครับลูก อ๋อ เป็นคนแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่อย่างนี้เดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้เราต่อเป็น Lego ไซส์คลาสสิกใช่ไหมครับ จะเป็นไซส์เล็กกว่าดูโปรเยอะเลยเนาะ เอ่อนาวามีดูโปรให้แม่ใกล้ๆไหมอ่ะอันนี้สมมติ อันนี้ อันนี้อาจจะไม่ใช่ดูโปรแต่เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งนะคะ แต่ว่าไซส์เขาจะเท่ากับดูโปรให้เทียบกัน เอ่อ ระหว่างไซส์ดูโปรซึ่งจะเป็นสำหรับ สองถึงสี่หรือห้าขวบเนาะ กับไซส์นี้ ซึ่งปกติตามเขาจะแนะนำให้สำหรับเด็กประมาณ ห้าหก ขวบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็จะไซส์มันก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ อ่า วันนี้นาวาจะมาต่อไซส์คลาสสิกนะคะ ตอนนี้หนูกำลังต่อบ้านให้พี่ Lego ใช่ไหมครับ โอ้ นี่ต่อใกล้เสร็จแล้วยังอ่ะ ไหนมีอะไรบ้างครับ
ฝากเปิดพัดลมให้หน่อยครับ
อ่าได้ครับ เปิดพัดลมครับ เมื่อกี้เราพักแอร์ใช่ไหม
ยังไม่เสียปลั๊กนี้นะ
อ้าวเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปเสียบปลั๊กให้แป๊บหนึ่ง อ่ะ แล้วยังไงนะ หนูทำอะไรต่อนะเมื่อกี้ ฟุ๊บ ไหนอันนี้ที่เรามีคลังแสงของเราใช่ไหม ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่นาวาจะเลือกมาเพื่อจะมาต่อบ้านหลังนี้ให้พี่ Lego แล้วนี่คืออะไรอะคะเมื่อกี้ที่เราต่อค้างไว้เหรอ
ต่อเสร็จแล้วอันนี้เป็นเป็น
เป็นอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องบินพังแล้ว
เป็นการต่อเครื่องบินพังแล้ว โอเค
มันมันพังแล้วเพราะว่าหนูมันคือเครื่องบินไง
อืม หนูไปรื้อมาใช่ไหม
หนูเป็นหนูมาทำเอาอุปกรณ์เครื่องบินมาทำบ้านให้พี่ Lego
อื ม
มันก็เลยเป็นเครื่องบินพังไงแล้ว
อืม ไหนขอดูด้านในสิ
เอากว้างๆดีกว่า
อืม
ชุบ
อืม ไหนอะแม่ยังไม่เห็นข้างในเลย นั่นคืออะไรอ่ะ หืม เนี่ยครับ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้คืออะไรหรอ
ไม้กั้น
ทำไมในบ้านต้องมีไม้กั้นด้วยอ่ะ หืม
ไม่ เขาเป็นรถจอดอยู่ แล้วก็มี แล้วก็มีถนน
อ่านี้ต่อไว้แบบนี้เหรอ ไม่ต้องล็อกเหรอลูก
ต่ออย่างนี้แหละ
คืออะไรอะครับ
เรือแต่เป็นเรือบินได้
เรือ อ๋อ เป็นเรือบินเหรอ อ๋อ ไหนบินกลับมาตรงนี้สิ ไหนบินกลับมาจอดได้ไหมครับ ไหนที่รักมากลับมาจอดตรงนี้สิ จอดที่บ้านเหรอ อุ้ย เรือบิน
ถ้าจะจอดก็ต้องปิดหน้า
หึ ทำไมต้องปิดหน้าด้วยล่ะ อ๋อเขาใส่หมวกแบบไหนเนี่ย คนนี้เขาใส่หมวกแบบไหนอะ
ก็ใส่หมวกแบบเปิดปิดได้
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบตัวที่ไม่มีปากนะ
ไหนขอขอดูหน้าชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้เป็นตัวแบบไม่มีปาก
อ๋อทำไมเขาถึงไม่มีปากค่ะ
มีแค่ตา
หรือว่าเคราเขาบังปากไปหมดแล้วอะ เออแปลกจังอะทำไมเขาไม่มีปากล่ะครับตัวนี้น่ะ
ก็เขาเกิดมาไม่เห็นจะมีปากเลย
อ๋อเหรอโอเคโอเคก็เป็นปกติเนาะ
ก็เป็นปกติ
อ่าได้เลยแล้วมี
เออเป็น นินจาแบบไม่มีปาก
อ๋อเป็นนินจาเนี่ยเหรอ
เป็นแบบไม่มี ปาก หอบังคับการบิน
โอ้โห ไหนหอบังคับการบินของเรือบินนี้น่ะเหรอ
อืม
โอ้ไหนขอฟังตรงนี้เดี๋ยวแม่ขอ ถ่ายให้เห็นอ๋อเป็นหอบังคับการบินเหรออันนี้
อืม
ไว้ไว้เพื่ออะไรครับหอบังคับการบินมีประโยชน์ยังไงครับ
อืม
ใช้เพื่ออะไรครับ
สามารถส่งข้อความไปให้เครื่องเรือบินนี้ที่ที่บินอยู่ได้
อืม ข้อความอะไรอะครับเวลาเราส่งไปอะ
เวลาเห็นเครื่องบินบินบินผ่านมา
อ่า
มันก็จะได้รู้ไง
อ๋อหมายถึงว่าจะได้ไม่ชนกันนะเหรอ
จะได้ไม่ชนกัน
อ๋อ
ก็จะส่งข้อความบอกบอกมา
อ๋อ
ถ้าผ่านไปแล้วแบบไม่ชน
อืม
อีกอันนึงก็พอไง
อืม
หาอะไรมาถ่วง
ฮะต้องเอามาถ่วงด้วยเหรอ เพื่ออะไรอะครับ เราถ่วงเพื่ออะไรอะ
เพื่อเพื่อให้มันเบาลงเอียงไปทางอื่น
อ๋อ อ๋อให้มันให้มัน balance กันน่ะเหรอ
ให้มัน balance กัน
อืมโอ้โห พี่คนขับเขาจะนั่งได้ไหมนะ อืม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  อืม อืม ตกลงจากการสร้างบ้านให้พี่ Lego กลายเป็นสร้างเรือบินให้พี่ Lego ด้วยใช่ไหมแล้วเวลาเรือบินจอดนะคะมาจอดตรงไหนของบ้านหรือเปล่าหรือว่าต้องจอดที่ตรงไหนเป็นพิเศษไหมพอบินมาเสร็จแล้วอ่ะ อ๋อนี่คือที่จอดเหรอที่จอดเรือบินเหรอ อ๋อ แล้วพี่เขาจะลงมายังไงอะลูก อ๋อเดินมาอย่างนั้นเลย
แล้วก็ถอดหมวกไปวางไว้
อ๋อถอดหมวกด้วย อ๋อมีที่วางหมวกด้วยโอเคโอเคโอเคนี่ที่วางหมวกไว้ให้เรียบร้อยเลยเนาะ อ๋อโอเคแล้วยังไงต่อแล้วพี่เขาไปไหนต่อพอถอดหมวกแล้ว
แล้วก็เข้าบ้าน
อ๋อพี่เขาเข้าไปในบ้านอย่างนี้เหรอ อืม อ๋อมีที่ปิดที่กั้นด้วยอ๋อ เขาอยู่กันกี่คนอ่ะในบ้านลูก อืมอยู่กันหลายคนเหมือนกันเนาะ โอ้โหบ้านเขาหลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าขอเอาตัวล็อกออกก่อนนะ
อ๋อทำไมถึงเอาตัวล็อกออกอ่ะ อุ้ย อืม
ขอทำอะไรแป๊บนึง
อ่าอ่าอา อืม
ถอดหน้าต่างนี้ออกนะ
อืมอืม
ใช่
โอ้โหถอดหน้าต่างออกด้วยเหรอ
ใส่อันนี้ ลงไป
อ๋อเปลี่ยนใหม่เหรอ
เอาเยอะๆกว่านี้
อืม อืม อืม
เรือบ้านของเขาพังหมดแล้วนู่น
อืม
เดี๋ยวก่อนยังทำไม่เสร็จ
อืม
อย่างนี้ไง
อืม โอเคโอเคโอเค แล้วอย่างนี้ใกล้เสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ก็เพิ่มปริมาณ
อืม
อิฐ
เพิ่มปริมาณด้วยปริมาณของอะไรครับ
อีก อิฐที่สร้าง
อิฐอ๋อ อ๋อต้องกดไปให้สนิทเลยใช่ไหม จะได้แข็งแรงใช่ป่ะ
จะได้จะได้หมดไม่ได้
อืมอ๋อมีอิฐที่สร้างแล้วอ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ สีดำๆเนี่ย
ที่ติด เป็นตัวงอก
อืมตัวล็อกเพิ่มเติมให้แข็งแรงขึ้นน่ะเหรอ
จะเอ๋ จะเอ๋
ใช่เอ๋ใคร
จะเอ๋พี่เอ๋กู
ใช่เอ๋ใคร อ๋อใช่เอ๋วิ Lego
ตกใจเลยเมื่อกี้ เราเห็นก็ตกใจ
เหรอแล้วนี่เสร็จหรือยังอ่ะ
ยังครับ
ยังครับเหรอยังต้องทำอะไรอีกอะครับ
จะสร้างบนพื้นที่ยังกันเลยนะ
ใช่อลังการเลยเหรอ
มาคอยดูกันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมสร้างบนพื้นเป็นคลิปหน้าได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่ข้างบนนี้ก่อนได้ปะ ได้ปะ
โอเค
โอเคงั้นงั้นสวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค